สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับ กำลังขับรถอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการครับ ขับรถไปเรื่อยๆตามถนนสุขุมวิทครับ วันนี้เริ่มต้นจากพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเพื่อจะไปที่ หัวถนนศรีนครินทร์ครับ ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้าครับ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ช้างเอราวัณครับ ถ้าท่านใดเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะครับ ระหว่างสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณกับตัวพิพิธภัณฑ์ห่างกันมากนะครับ อาจจะไม่สะดวก อาจจะต้องต่อรถรับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อไปเข้าชมอีกทีครับ วันนี้ผมจะขับรถไปตามแนวรถไฟฟ้านะครับ ที่ด้านหน้าครับ สถานีรถไฟฟ้าโรงเรียนในเรือครับ โรงเรียนในเรือจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่มองเห็นหอคอยสูงๆทางด้านหน้านะครับ นั่นก็คือหอชมเมืองสมุทรปราการครับ เป็นจุดชมวิวสำหรับ นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ สามารถขึ้นไปชมได้ครับ สถานีรถไฟฟ้าปากน้ำ เมื่อขับรถเลยสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำให้ชิดซ้ายไว้นะครับ เพราะว่าถ้าตรงไปก็จะเข้าไปที่ปากน้ำสมุทรปราการ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายครับ ตามแนวรถไฟฟ้า ที่ทางแยกด้านหน้านะครับ จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างถนนสุขุมวิทกับถนนศรีนครินทร์ครับ ซึ่งผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนศรีนครินทร์เพื่อตรงไปทางบางกะปิครับ ส่วนสุขุมวิทเส้นนี้นะครับ ถ้าขับรถตรงต่อไปก็จะไปบางปูครับ แหล่งท่องเที่ยวที่บริเวณบางปูก็จะมีเมืองโบราณนะครับ กับสถานตากอากาศบางปูครับในช่วงนี้ไม่แน่ใจว่านกนางนวลยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ เลยจากบางปูไปก็จะไปออกคลองด่านได้ ตรงไปถึง แปดริ้วได้ครับ ผมชิดซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายจากถนนสุขุมวิทเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ครับ ถนนศรีนครินทร์ช่วงนี้นะครับ ก็เหมือนถนนคู่ขนานกับถนนสุขุมวิทช่วงที่ผ่านมาครับ วิ่งคู่กันเข้าไปเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในโอกาสหน้าผมจะทำคลิปเส้นทางต่างๆ เส้นทางที่ยังไม่เคยไปมานำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ